มือนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาปลูกพักที่เอามาจากบ้านนอกเลยนะเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นหอมบัวเลยบัวให้ได้ซ่อมเยู่หอมก็ต้องซ่อมแล้วก็ตัดหากมันออกให้เบิดแบบมีเลยซ่อมเอาใบเหลืองๆออกเลยค่เอาใบแบบท้ายๆออกจงไว้ประมาณเออใบหนื้อทรงใบพอแล้วแบบนี้เนาะเออซ่อมให้เบิดทุกอันเลยเนาะนี่แล้วเขา้าไปยังปลูกมะเฟษไว้อันนี้เป็นมะเฟษ เอเอมะเพชรไงวะมะกเพ็รบวกบ่เออมะกเพ็รบวกหรือมะเพ็รนมนีมเ่เนาะ <c oughs> แล้วก็ยังมีหอมลาบเนาะแต่บกแม่เอาหอมลาบให้แต่แม่เอาสาระแหน่ป่นมาให้น้ำนี่ <c oughs> เดี๋ยวหอมมาปลูกกันเลยว่ามันจะขึ้นหรือบ่อน่ะแต่ก่อนอื่นนะทุกคนที่เราจะปลูกถ้าเป็นหอมบัวนี่กะปลูกใส่แบบป่นแดดเลยก็ได้เพราะเป็นอย่างมันกระบ,บายเนาะแต่ถ้าเป็นหอมลาบก็นแนะนําให้ปลูก,กแบบปลูกแล้วก็นแนะนําเอาเข้าห่มเนาะเข้าห่มบอกว่าต้นอย่างกัญญาเนานะ ถ้าปลูกแล้วก็ต้องให้มันแบบอยู่ home ก่อนให้มันแบบหากติดก่อนแล้วจังค่อยเอาไปตากแดดทีละน้อยทีละน้อยมันจังรอดเนาะเพราะว่าแว่นเคยปลูกแล้วแบบมันตากแดดลายนาใบมันก็เหี่ยวแล้วมันก็ตายอืมมันก็รอดยากเนาะกะปลูกปลูกเห็นหูไปเนาะปลูกมัมวๆไปมันหักซีขึ้นเองมันหักซีหูเองเนาะบริปลูกเก่งมานใดเด้เอแต่ว่าแบบปลูกมาตั้งแต่น้อยน,อน,นกะก็แบบปลูกมัมวๆไปบ่ได้แบบมีแบบเออ สูตรมีอย่างดอกเนาะปลูกง่ายนี่เดียวเนาะนี่แว่นกระปุกผักสลัดไว้น้ำนี่ปลูกเสื้อว่ามันสิขึ้นทุกคนแล้วก็ยังมีผักหอมแดงผักหอมเขียวกะอันนี้ก็ได้กินเรื่อยๆเนาะเนี่ยตัดออกมาแล้วมันก็นขึ้นมาใหม่แล้วกะ ตัดต้นใหญ่อ,อกต้นน้อยก็ขึ้นเนาะเนี่ยทุ่ผูกกะดิกิื่อเรื่อยเลยก็มีต้นกระถินที่กําลังขึ้นอยู่แล้วก็กาแกนมักแตงกามัครัินเอ้ยมากันกระถินไว้เนาะแล้วก็มีนี่ผักกะเพรากาไว้มันขึ้นมาเต็มเลยทุกคนละสิมีบอนผูกบนนีเฮ้นี่อันนี้ก็เป็นแบบตอนมิดปลูกต้นโหระพาเนาะเวน้นกะดิทอดทอดแล้วเก็เอาต้นนั้นอยังก็หอมลาบนาะมาปลูกใส่ เพราะว่าตอนนี้ซซกปอนปลูกกันยังบ่มีเนาะเอาปลูกเนบเนบเนบให้มันขึ้นให้มันติดก่อนเนาะปลูกกันง่ายๆเอาใส่ดินลงไปแล้วก็แล้วแล้วก็ยกไปไว้บอนที่มันห่มนี่เนี่ยยกไว้บอนนี่พักแว่นกับอะไรปลูกหลายเ้ยทุกคนบางคนก็บอกว่าแบบคือเฮดลินนี่เนาะแต่ว่าแบบปลูกไปเมื่อไรต้นสองต้นมันแบบพอได้แงงอะนะคือสิปลูกหลายกะบางทีกันยังบ่มีเวลามาปลูกแบบหลายๆนะ คิดว่าปลูกแบบเมื่อละต้นสองสามต้นมันพัหลายขึ้นหลายขึ้นเองและอันนี้ก็เป็นอันที่มันแบบที่เฮาเหลือเนาะเอาก็ับมาซ่อมเอาไปที่มันกินได้ที่มันเขียวนี่อันนี้ก็เป็นพักที่อยู่ทางเทิงเฮือนเนาะนี่ก็มีต้นนั้นยังก็ว่านหางจระเข้เนาะแล้วก็มีดอกไม้ของคุณแม่ที่ปลูกไว้นี่ปลูกอย่างก็งามด้วยคุณแม่นี่นี่อันนี้ต้นหอมจือเดบอที่แวนปลูกลนั้นเนี่ยงามแล้วทุกคนสูง นี่แนมลงไปทั้งร่มก็เออซื้นตาซื้นใจเวลาคิดเคยนให้ผัวก,ก็เออไปนั่งหยุดสวน